เดี๋ยวจะถามนี่คือมีการวางมาตรการดูแลความ
ครับขอบคุณครับ สำหรับงานเกษตรภาคอีสานปีนี้นะครับซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ 26 มกราคมจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ในระยะเวลา 10 วันนี้นะครับ ผมอยากจะเอ่ยถึงภาพรวมสักนิดหนึ่งว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เรา จัดให้ยิ่งใหญ่นะเนื่องจากเป็นโอกาสของการฉลองครบรอบ 60 ปีของการสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งคณะเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็นคณะแรกของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะมีอายุครบ 60 ปีเช่นเดียวกัน ในปีนี้เนี่ยได้มีการปรับรูปแบบการจัดงาน ที่อาจจะแตกต่างไปจากทุกปี อยู่อย่างน้อย 2-3 ประเด็นนะประเด็นที่ 1 ก็คือว่าปีนี้เนี่ยทางคณะเกษตรศาสตร์เองเนี่ยจะมีการจัดนิทรรศการ 60 ปีมข.ซึ่งจะได้นำองค์ความรู้ต่างๆที่มีการวิจัยและพัฒนามาตลอด 60 ปี อันที่ 2 หน่วยงานต่างๆที่มาร่วมจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีถึง 13 กรมใน 15 กรมของกระทรวงเกษตรเนี่ยก็ได้จัดนิทรรศการเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในปีนี้ จะเป็นปีที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับพี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาที่จะมา ดูนิทรรศการมาหาความรู้มาศึกษาเกี่ยวกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะเรื่องของ เศรษฐกิจ BCG หรือ Green Economy นะครับซึ่งผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งซึ่งมาในงานนี้จะได้รับความรู้และอาจจะไปประยุกต์ใช้ หรืออาจจะไปเสริมสร้างความรู้ในชั้นเรียนได้นะครับประการที่2เนี่ยทางคณะเองได้มีการปรับรูปแบบของการจัดร้านค้าต่างๆนะใน2ส่วน ส่วนที่1ก็คือร้านค้าเนี่ย ได้มีการคัดเลือก ร้านค้าที่มีคุณภาพทุกปีจะมีร้านค้าจากเอกชนประมาณ 1,500 ร้านปีนี้ก็จะมีประมาณ500 ร้านนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีร้านค้าจากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรนะครับซึ่งก็จะเอา ร้านค้าดีเด่นจากจังหวัดต่างๆที่กระทรวงเกษตรเนี่ยไปส่งเสริมเนี่ยมาแสดงด้วยมันก็อย่างไรก็ตามผมคิดว่าในสินค้าเกษตรเนี่ยก็คงจะมีครบถ้วนนะครบถ้วน ทุกประเภทนะของสินค้า ในส่วนของความปลอดภัยนะครับก็ในงานเกษตรเองก็จะมีสิ่งที่ เป็นความห่วงใยของพี่น้องประชาชนเช่นเรื่องของฝุ่นนะครับในปีนี้ท่านคณบดีเนี่ยท่านก็ได้เตรียมนะฮะเช่นตั้งแต่มีการปูผ้าปูพลาสติกนะฮะเพื่อลดฝุ่นมีการปลูกหญ้ามีการส่วนไหนที่ยังเป็นดินเนี่ยก็จะมีการมีรดน้ำที่จะพรมน้ำเพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายเนี่ย เป็นระยะระยะนะฮะก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องฝุ่น อันที่2เรื่องสินค้าต่างๆนะครับก็จะมีการกำชับร้านค้าที่มานะครับว่าขอให้ระมัดระวังร้านสินค้าต้องมีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคและสินค้านั้นเนี่ย หากว่าร้านค้าต่างๆนำสินค้าที่ไม่มี คุณภาพเข้ามาจำหน่ายเนี่ย เราก็อยากจะขอความร่วมมือจาก ผู้บริโภคนะครับพี่น้องประชาชนที่มาจับจ่ายช่วยส่งข้อมูลกลับมาที่คณะนะครับเราก็จะใช้เป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกร้านค้าในปีต่อๆไปเราอาจจะป้องกันไม่ได้ 100% แต่การที่เรามีมาตรการเหล่านี้จะทำให้ร้านค้าเหล่านี้ระมัดระวังในการเลือกสินค้าที่จะเป็นประโยชน์นะครับหากเขานำสินค้าที่ไม่เป็นประโยชน์ในปีหน้าเขาจะไม่ได้มาขายอีกนะครับนอกจากนี้แล้ว เราก็ยังมีเรื่องของการมีนักศึกษานะครับที่จะมาช่วยในการ ขนส่งสินค้าที่ท่านจะซื้อนะฮะแล้วก็ต้องเดินทางไปที่ จอดรถไกลๆนะฮะก็จะมีนักศึกษาที่จะมาอำนวยความสะดวกนอกจากนี้เรื่องของทรัพย์สินอะไรต่างๆผมก็คิดว่าในส่วนของทีมงานก็จะพยายามที่จะระมัดระวังแล้วก็ตักเตือนเราอาจจะป้องกันได้ไม่ 100% นะครับก็พี่น้องประชาชนก็คงจะต้อง ระมัดระวังด้วยตัวเองท่านด้วยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะสอดส่องมีทีมงานของรปภ.ที่จะคอยดูแลสิ่งเหล่านี้ด้วยครับ
ถ้าเกิดปัญหาขึ้นเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย